สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนาบนกัน EP ที่3 EP <laughs> ที่3แล้ว นี่วันอาทิตย์นี่จะมี6ชุดถูกเด้อ6สูตร คนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย กล้องก็ผสมดุลกันเนาะ เอาบนก่อน ที่3เราจะมาย้อนดูที่422 42 24 12เอาแบบง่ายๆ เอ้ยนกกระเว้าคือห้องแท้ บนก่อน10บวก9พัน บวก10บวก3คงที่1บวก9 2บวก1บวก3ได้0 3บวก3คงที่3 4 5 6ได้6 7 0 6 7 0บวก3บวก1บวก3จับคู่ก็คือ0 6 0 7 0 0 3 6 3 7 3 0เลขไม่เข้าในปวดหัวตึ๊บเลย ที่เข้าใครแหน่เอาสูตรเก่าต่อเลยอันนี้เลขไม่เข้าโอ้ย ลำบาก <laughs> กว่าจะได้สูตรมาเนาะ เป็น10สูตรถึงได้ หลักร้อยเอาเหมือนเดิม2 2เป็น4บวก1 4 5 4 5บวก9เอาบวก9เนาะ แต่มันผิดบวก5 4 5 5บวก5เป็น10 4เป็น5 เดี๋ยวเลขหลักร้อยเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาอยู่ สีแต่ไม่รู้ล่วงหายไปไหน 00 งึดไหล แต่ก่อนเบิ้ล 00 ไม่เอาเลย <laughs> เอาออกจ้อย เฮ้ยเนาะ เลขที่ออกก็คือ 002 500 1000 บวก 10 บวก 3 คงที่ 0 บวก 9 0 บวก 9 2 บวก 0 บวก 3 9 10 11 12 3 บวก 2 เป็น 5 6 9 จับคู่ก็คือ 9 5 9 6 9 9 2 5 2 6 2 9 เรียกไปที่ 2 5 0 บวก 0 ก็ได้ 0 5 7 ก็คือ 5 2 5 7 2 5 หลักร้อยตัวเก่าเลยแต่เปลี่ยนตัวบวกเพิ่มเนาะเปลี่ยนตัวคงที่ ไม่ได้901มันไม่เข้าเปลี่ยนเอา5แทน บวก5คงที่ 4 บวก 5 เป็น 9 เป็น 10 ได้ไปที่ 725 คืออยู่ว่าจะออก725แต่ไม่เอา สุดท้ายที่จะใช้643 725 2 บวก 9 3 บวก 2 บวก 3 9 ละ 10 11 ได้ 1 บวก 3 ได้ 4 ได้ 0 ไม่ได้ 0 5 6 7 8 ได้ 8 9 2 จับคู่กันก็คือ 18 19 12 48 49 42 ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น ไม่เอา 24 18 12 49 41 เอาเลยดิ สี่หาง หลักร้อยก็คือ 4 2 เป็น 8 2 2 เป็น 4 9 บวก 8 เป็น 7 7 9 7 1 2 7 4 2 เนาะ 7 4 2 7 1 2 7 4 2 9 1 8 9 4 8 ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน 7 1 8 กันไว้ เด็ดเด็ด 7 4 2 แต่มันมา 7 5 2 เลยดิ กับ 9 4 2 วะเนาะ 7 9 9 4 2 อีก <laughs> ไม่ชอบก็ไม่ต้องเอานะคะ 3 ตัว เน้นๆ กันไว้ 19 ไม่แน่เด้ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แค่วัยรุ่น FC ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น 7 หลักร้อยมันจะมาอีกไหม แต่ก่อนจะบวก 9 เลย 012 แล้ว แคปวัยรุ่น แคปแล้วเนาะ คำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า